14 15ละอายมา
ตอนแรกหนูซื้อนะหนูซื้อ
สวัสดีครับผู้ชมนนนาฟาร์มนะครับ วันนี้มาดูความโชคดี วันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับผม มาดูนะครับ อันนี้น้องสะใภ้นะครับ อันนี้น้องชายคนเล็กเขามาฉลอง ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาขิดมาลูก มาขิดมามามา วันนี้มาขิดให้โชคนะครับผู้ชม ดูดูดู
เขาเล่น
คิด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 มานี่เดี๋ยว มะขวิดให้โชคนะครับผู้ชม ดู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  ดูนะครับ วันนี้หวยออก 36 นะครับ เต็มเต็ม เต็มเต็มนะครับผู้ชม นี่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 36เห็นไหมครับผู้ชม 36 36เต็มเต็มเห็นไหมครับผู้ชม 36 36มะขวิดให้โชคนะครับ นี่นี่ไม่เสียดาย นี่นี่มะขวิดให้โชค มะขวิดให้โชค นี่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  นี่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  นี่นี่คนถูก นี่คนถูกนะครับ ยืนอยู่นี่น้องน้องน้อง นี่เขาถูก นี่คนถูก
มาดิ
มะขวิดให้โชคมะขวิด
มะขวิดให้โชคนะครับ
ป้าซิม ได้ยินเสียงก็จุดอยู่ได้ในบ้าน
สนใจแล้วตอนนี้
จุดเนี่ยจะมะขวิดให้โชคมะขวิดให้
มะขวิดให้โชคนี่นี่มะขวิดให้โชคจริงๆด้วย ครับผู้ชมครับผม
โอ้โห